แต่จะเหลือเขาละมั้งเอาจัดไปเธอ <laughs> มันต้องมีเพื่อนมันอีกเนาะ
เจอแต่อย่างนี้เลย
อันนี้ถ้าไม่บานไม่ สวัสดีครับวันนี้ผมมาหาเห็ดอีกแล้วครับผมเพิ่งเดินขึ้นมาแป๊บเดียวครับวันนี้ผมจะพามาหาเห็ดป่าตลิ่งชันครับวันนี้เหมือนเดิมครับมากับจ๋าพาลุย วันนี้จะไปทางไหน บนเขาลูกนี้นะครับเป็นป่าบ้านตลิ่งชันป่าชุมชนครับ เรามากับจ๋าพาลุย ไปมองไหนดี มองนู่นแหละเนาะทางบนเหรอครับมองเองเอากันคือเก่าละจ้ะ ไปกันเลยนะครับไป ครับมาถึงจอดรถก่อนดูเด้อพี่น้อง มาจอดบนเฮ็ดเลยนี่ <laughs> นั่นดอกแรกครับ ของ มองเอากันละครับวันนี้ มาไป ครับวันนี้เดินป่ามาก็มาเจอคุณป้าป้าครับพอได้เฮ็ดอยู่ไหนดูครับ
จ้ะ
นี่แกบอกว่า FC ช่างเจ็กคือเก่าก็จ๋าพาลุยเนาะครับนี่
จ้ะ
จ๋านู่นอยู่ทางนู่นครับ โอ้ไม่กล้าเข้ากล้องเลยนี่มาจากบ้านไหนกันครับ
น้องกี่
หนองกีอุคนหนองกีเยอะเนาะ
จ้ะ ใช่
<laughs> FC จากหนองกีบุรีรัมย์ สระแก้วก็มาครับสระแก้ว
จ้ะ
มาบางนี่เลยไม่เจอกันครับ
มากันเยอะนะ
ครับมาอันนี้มากี่คนครับนี่เห็นเดิน
ก็ประมาณ7-8
7-8 คนต่อคันเนาะครับ วันนี้ทางต่ำผมขึ้นมาเห็นจอดอยู่ประมาณ 6-7 คันรถ
จอดนู่นอยู่ทาง
ครับ โอเคครับ
จ้ะ
แล้วเจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็มาถึงหม่องเอากันแล้วครับแต่ว่า ดูครับ รอยเขามาเลิกเอากันเบิดแล้วครับ เหลือไว้ให้จักดอก <laughs> เดี๋ยวนี่ครับเหลือให้ อยู่ นี่ครับนี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอกสามดอก <coughs> ประมาณนั้นแหละครับ มาดูรอยเขาแคะด้วยครับวันนี้ <laughs> โอ้ยกระจุยครับ นี่ มาช้ากว่าเขาครับเขามาแต่เช้าเรามา เกือบเที่ยงแล้วครับเนี่ยจะบอกอู้หลายหลายมุม นู่นนี่ครับตั้งหลายครับตั้งนู่น <laughs> นู่นนี่ครับเบิดกัน <laughs> เอาแค่เอาซะสามดอกกดนาง ดอกงามไหมลองโชว์ให้ดูหน่อย นู่นก็ดอกงามอยู่ครับมีแต่ดอกขาขาวๆครับ เหลือเขาสามดอกครับเนี่ยโอ้ยตายมาช้ากว่าเขาเนาะพี่น้อง มองเอากันนี่ เขารู้เบิดแล้วเนาะมองไหนเองเอากัน <laughs> เรียบร้อย ลุยหมานอีกแล้ววันนี้มาดูครับเนี่ย นี่ มันได้กลุ่มเล็กๆครับ สงสัยจะเหลือเขาละมั้งเอาจัดไปเธอ <laughs> มันต้องมีเพื่อนมันอีกเนาะ
เจอแต่อย่างนี้เลย
อันนี้ถ้าไม่บานไม่เจอครับ
เวลาเขาเจอ เขาเจอ
ส่วนมาก เรามาก็มีแต่ หมองเขาเอากันแหละครับ หมองเองเอากัน <laughs> ไม่ค่อยเจอเนาะ จัดไปพอได้แกงครับวันนี้ ใส่น้ำเยอะๆเอาก็ได้เนาะนางเนาะ <laughs> ประมาณนั้นแหละโอ้ดูมาเจอมีแต่เขาเอาเบิดครับมีแต่หม่องเขาเอากันวันนี้ ดู เอาพอได้เฮ็ด เดี๋ยวเดินดูอีกจักหน่อยเนาะครับ ไปต่อ ไหนดูนี่โอ้บานเทเลอร์ทะล่าเลยครับดอก <laughs> ไม่ธรรมดาโอ้ ไหนดูตรงนี้ครับ มันจะมีเพื่อนมันไหมเนาะเหยียบถูกซะเนาะ เอ้ยวันนี้ไม่ได้เฮ็ดเลยครับพี่น้อง มีแต่หม่องเขาเอากันไปตรงไหนก็มีแต่รอยเขาแทงเบิดเลยครับ ไปหาดูต่อ <laughs> โอ้โหเจอแล้วเหรอ ว้าวว้าว เธอ โอ้โห มีอีกไม่กี่ดอก <laughs> มันเห็ดทำไมมันเป็นกลุ่มเล็กๆครับวันนี้ ก็เราไม่รู้นะครับ จัดไป จ๋าพาลุย จัดให้ชมอีกแล้วครับวันนี้ เห็ดในตะกร้าก็พอได้อันนี้ เจอมาสองกลุ่มแล้วในเห็ดยังไม่พอ อะไรยังไม่พอหม้อแกงเลยครับนี่ ว้า
เจอแต่รอย
เจอแต่รอยเขาเอา นี่ครับ มีแต่หม่องเขาเอากันวันนี้ โอ้ยเหนื่อย <laughs> วันนี้ไม่ค่อยมีเห็ดหรอกครับ รู้สึกว่าหายากมาก
คือว่าแล้วแต่คน
ว้าวว้าวว้าว โอ้สุดยอด ครับวันนี้ก็ จบงานแล้วครับ นี่ได้เห็ด แค่หม้อแกงเดียววันนี้ มองเองเอากัน ไม่ได้ผลหรอกครับ ไปเจอวันนี้บนเขาลูกนี้ครับนี่ป่าชุมชนนะครับไปเจอบนเขาลูกนี้รู้ไหม เจอแต่มองเขาเอากันครับวันนี้ ไม่หมานได้แค่นี้ครับ พอได้กินอยู่ครับ งานครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ